ทุกคนอันนี้จะเป็นข้าวแช่สำหรับชาววังนะทุกคน นี่นะ ก็เดี๋ยวลองกินกันดู อันนี้จะเป็นน้ำแช่ดอกมะลิกับกุหลาบก็จะให้เทใส่ข้าวนะ มันจะเป็นน้ำเย็นนะทุกคน หอมมะลิ เราจะไม่กินข้าวแช่เปล่าๆอย่างนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะมีเครื่องเคียงด้วย
เครื่องเคียงหลักๆนะครับก็จะมีเป็นหมูฝอยหวานครับแล้วก็มีกระปิทอดครับอันนี้ผมบอกเลยว่าเด็ดแล้วก็มีไชโป๊ครับแล้วก็เป็นไข่เค็มทอดครับและอีกอย่างหนึ่งครับก็คือหมูยัดไส้ครับ
ทุกคนจริงๆแล้วอาหารข้าวแช่เนี่ยมันเป็นอาหารหน้าร้อนนะ แล้วสำหรับแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นอาหารชาววังนะทุกคน
ต่อไปไหนลองอยากลองอะไรป้าจะบอกว่ากะปินี่คือ the best เลยนะ
แล้วประเด็นคือเจ้าของช่องเนี่ยไม่ค่อยชอบกะปิ
ลองดูอาจจะเปลี่ยนแบบทัศนคติกับกติกไปแล้ว
ลอง เดี๋ยว เอาวันนี้เป็นสุดท้ายดีกว่า เรามาลองอันอื่นก่อน เอาไชโป๊ก่อน
อ่ะ ไชโป๊ อืม
จริงๆมันต้องค่อยๆกินทีละอย่างใช่ไหมไม่ใช่กินแบบทุกอย่างรวมกัน
กินทีละอย่างอร่อยกว่าแล้วแต่ตาก็แล้วแต่ชอบนะก็คือเขามีให้เราเลือกไง เป็นไง
หวานหวานเค็ม
มันเป็นแนวแบบของว่างอ่ะ
ๆ
ไปกันต่อที่2ครับไข่เค็มครับผมเนี่ยไม่ได้กินไข่เค็มเป็นปกติอยู่แล้วนะแต่การได้กินข้าวแช่กับไข่เค็มเนี่ยก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งครับ
แล้วจะเป็น basic basic นะทุกคนเป็นหมูฝอยหวานนะ อันนี้ basic สุดละผมว่า หมูฝอยเนี่ยมันเป็นก้อนนะทุกคนมันจะแข็งๆหน่อยแต่ว่า แน่นอนว่ามันคือหมูฝอยหวานมันจะหวานอร่อยมาก
อันนี้ก็อยากให้ลอง ได้ครับ อันนี้คือกะปิทอด อันไหนไม่มีก็ได้แต่ไม่มีกะปิทอดไม่ได้จริงๆข้าวแช่เนี่ย
เป็นคนที่ไม่ชอบกินกะปินะปกติเป็นคนที่ไม่ชอบกินกะปิเลย
ถ้าไม่รู้ว่าเป็นกะปิก็ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้เฮ้ยอร่อย อร่อยจริง
ใช่ไหม จะเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับกะปิไปเลย
ปกติเป็นคนที่ไม่ชอบกะปิเลยแต่อันนี้อร่อยมาก
อืม อันนี้จะเป็นแบบเป็นหมูสับแต่มีกุ้งด้วยนะ
อันนี้จะเป็น
กัดครึ่งกัดครึ่งกัดครึ่งก็ได้ แล้วก็รีบ
มันมีความเผ็ด
นิดเผ็ด <laughs> ชอบเครื่องเคียงอันไหนที่สุด
เออจริงไหม เป็นคนที่ไม่ชอบกะปิแต่ว่าอันเนี้ย กะปิ the best สุด <laughs> กะปิอร่อยสุด สำหรับเพื่อนๆที่อยากกินข้าวแช่ในฤดูร้อนแบบนี้นะครับให้มากันที่ร้านเฌอได้เลยเดี๋ยวผมจะแปะพิกัดเอาไว้ครับ
จบเลย
ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ผมไปกันแล้วครับบ๊ายบาย
อิ่มแล้วดิไปได้แล้ว
อิ่มแล้ว